เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เลยจะมาเหมือนแม่เลย
Happy Birthday คาโลค่ะทุกคน วันนี้คาโลครบเท่าไหร่
3 เดือน
3 เดือนแล
ดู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 ขาจะมั่มมากเลยลูก
้วโอ้โห 27ลูกครับ ลูกยิ้มให้แม่หน่อย
ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มให้กันทุกเช้า ทุกเช้าเรายิ้มให้กันทุกเช้าเลยเนาะไม่มีใครเห็นเพราะแม่ไม่ถ่ายลง
เออ ปกติลูกเขาจะยิ้มเนี่ยทุกวันอยู่แล้วให้คุณแม่เขานะ
ใช
แต่อันนี้เลื่อมตา
่ เป็นไงลูกเลื่อมตาใช่ไหมเลื่อมตาไปนะ
เลื่อมตาใช่ไหม
เลื่อมตา
อารมณ์หมดจ่อยแม่ต้องไปซื้อเค้กให้หนูก่อนนะวะ
เออหนูไม่ได้ใส่กางเกงเหรอลูก
ไปซื้อเค้ก
แก้มน้องมูยูมูยูมูยูทุกคนการได้หอมลูกนี่คือแบบ ที่สุดอะชื่นใจมาก ชื่นใจมากแก้มแก้มหยดๆเนาะแก้มหยดๆอย่างนี้เราหอมชื่นใจสุดๆเลย
โอ้ยเอ้ ย แล้วสรุปหน้าเหมือนใครลูก
หน้าเหมือนเขา
หน้าเหมือนตัวเองใช่ไหมไหนเทียบหน้ากันดิ
ใช่ หน้าเหมือนเขา
เออเออเออเหมือนลูก
คนก็จะเม้นบอกเหมือนแม่ตรงไหน เหมือนแม่ตรงไหน เย็นไหมลูกเย็นไหม เย็นไหม
โอ้เย็นจังเล
โอ้โหเย็นสบายมากเลยครับผมพี่ๆครับ
ย อ๋อ
น้องไม่ยิ้มเลย น้องเลี่ยมตา
อาเซียคาโล
เลี่ยมตาใช่ไหมลูก ใครเป็นเสีย ใครเป็นเสียคาโลครับ
คุณคาโลนี่ไง
อย่างนั้นเหรอลูก อย่างนั้นเหรอ
มันจะทำอะไร
โอเค Happy Birthday คาโลกันนะทุกคน